ลำฝ่ายซ้ายน้องยูโร
มาแล้วไฟยิ่งเด่
หมอลำอยู่นี่กับน้องอุ๋งอิ๋ง เออ เอา เอาจ้ะ เอาคนมากัน โอ้ย
โอ้ย บักบ่มีแขวเอ้ย คือ
<laughs> มึงฮู้ว่ามื้อนี้ศีลแปดเด้อมื้อเนี่ย ศีลแปดก็ซ้ำนี่ ศีล 15 สิซ้ำไหน
สวัสดีค่ะ เอา คือเห็นอยู่บ้าน
โอ้น้อง
น้อยๆ มาเสียงใหญ่แต่มัน
มันใหญ่น้ำเสียงเหรอ
เสียงใหญ่กว่านี้เฮ็ดจังได๋
เอาแล้วจังว่าสาธุ สาธุ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง
รัตนัง
แล้วว่าพุทธผู้ข้าบูชา ธัมมผู้ข้าบูชา สังฆผู้ข้าบูชา
สูทะ
คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ทั้งคุณศีลคุณทานอยู่ในวัดในวา จงมาปกมาบัง จงมากัง จงมาเหลื่อมหมอลำไว้
สอยสอย พี่น้องฟังสอย ไฟไหม้หมอยดังจวด
สอยสอย ตั้งแต่น้อยๆ หมอยบ่ แต่น้อยๆ หมอยบ่ทันมีใหญ่ขึ้นมา
ใหญ่ขึ้นมาเป็นหยัง
เอาสิสอยปอบมึง บาดขึ้นม่วนแต่
ไอ้เลยสิหลงก่อนลำเลยเด้
ม่วน
นวลนวล
เอิ้นหาคอนวอยหน่อย คอนวอย
เอาละว่าจังซั่นละคุณแม่ละว่าสาธุเด้อ ข้าขอย่อมือไหว้เหนือหัวทุนกีบ พ่อใหญ่เอ้ย สองมือยกใส่เกล้าวางไว้ระวังเสียน คุณพ่อแม่อยู่ล้อมเกล้ากระหม่อมเหนือหัว คุณเด้อพ่อคุณพระนางธรณีและคุณศีลคุณทานในหลังมาโฮมเต้าผู้ขาลำลือเว้า หรือว่าแนวใดก็ให้แม่น สาธุเด้อ คุณของพระญาแท้ ญาแต่ละผู้เพิ่นเอาสันฟ้าเลียงหน้าเบิ่งเอา กับทั้งคุณพระเจ้า พระเจ้าคุณพ่อแม่ทั้งสอง ให้มาของหัวใจเลื่อนไหลคือน้ำ ย้ำแล้วก็ทำเขาเก เขาเกก่อนดีเด็ดขาด ฉลาดรอบรู้สิกันสู่บอกไป อยู่โลกของผู้น้อย ผู้น้อยสิขอต่อยมันดีด เด้อย่าแม่ ให้ละมันใสคือเพชรส่องแสงละเพียงฟ้า ลำละให้ดีขึ้นหน้าปัญญาไว้ใส่ส่อง ให้ละผู้ฟังได้ยอง ได้ยองให้ลำแล้วให้ม่วนดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ ทุกที่ผู้กระหม่อมจอมผัวอย่ามีกว่าคนใดเรื่องลำวันนี้เสียงละให้ดีลำแก่ ลำแก่พวกเขียนก่อนสอนว่าให้ต้องสามและเกี่ยวว่ามีเอทอตำไปเรียนมาจบวันน้อยวันน้อยอาจารย์ปล่อยมีเดียนเด้อย่าแม่ลำละบ่ดีละบ่ละศิละแม่จังใดก็ลงอ่านสาธุเด้อคุณอาจารย์ผู้เขียนแต้มผู้เขียนแต้มมาแนมน้ำคุมบอลคุณละอาจารย์ชัยวุฒิ ชัยวุฒิได้มาปลุกเกียรติเก้าบัญญัมบ่อยมวนดีบัญญัมบ่อยมวนดีห้อย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย เท่าที่ตายไปใบของผัวว่าแม่นหม่ำจำลูกจำมันสิสวยไปโรงเรียน
สอยสอยเท่าที่ตายตายซะ
เอาละครับเนี่ยแม่เพื่อนว่าการล้ำนี่มีทั้งดีทั้งสัวมันหลุดเป็นอีหลีปุนเขาใส่กัน เพราะฉะนั้นจังขอโทษขออภัย บางที่ผมลำไว้บ่ถูกใจลุงป้า บางที่ผมลำซาบ่ทันใจคนลุงกะยาเฝ้าดาปล่อยใจหน่อยง่ายลายสิ่งคอยย้ำคอยยายถ้าฟังก่อนดนดนละบ่ดีส่งก่อนบ่ดีจังเมื่อบานมอลำลงทานเมียนอนก็บ่ว่าคันอยากด่าเมื่อเศร้าลงหันจังด่ามัน บักพี่ปอบมึงเอ้ยบักยูโรนี่จังบักหากันดาโลกยามนี้ขอเด้อแม่ขอเราเวลาลำยาดาเด้ออดไว้คือจังโบราณบ่ได้ยินตัวเพิ่นว่าอดซาซาจะได้พระอาเล่มงามอดซาซาจะได้พระอาเล่มงามจังละว่าอดอดไว้อดไปจนใจสิขาดอดไปยันจังสิได้ว่าทอนคำลำมือดีดีสวยอดเอาเธอเด้อแม่ถือว่าเป็นงานเนาหักกันด้วยดำให้มันงามงามไว้ที่เฮาน้องพี่ลำบ่ดีเตือนดีกายเปล่านับว่าสิมาเกกำลังสิมาเกกำลังห้อย
หมอลำใหม่พี่น้องหมอลำใหม่สดๆน้องยูโร
สีหน้านวลคนอ้วนหีใหญ่
โอ้ย คนอ้วนมันว่าสิมีหีเดี๋ยวนี้ครับ
สนุกตั้งแต่สิสนุกตั้งแต่สิเซ็นเซอร์เลยสิตุ๊ดตุ๊ดเลยเด่นมาฟังน้องอุ๋งอิ๋งลูกสาวไฟประเทศนี้วันหนึ่งฟังลูกไส้
โอ้
แต่ว่าออกตัว
อีมาเลแปะแสอีมาเลแปะแส
อีหาจอปากเอ้ยมึงมา
ลูกสาวข่อยหังจื้อก่อนแล้วบ่ได้อันนี้คุ้มให้ล้ำซื่อได้นี่
เอามาลูก
เออจักสิได้สองคำหรือสามคำจักสิได้เป็นก่อน
เอาเกิดเป็นลูกแม่เวอร์แล้วมันไม่ยากดอก
มันบ่ยากเสียไปใส่
มันหูไปได้อยู่หรอก
เดี๋ยวนะอีเวอร์มึงมีมนต์ลูกเขาอยู่บ่
เอาแม่มึงพาออกทางดังตี
อ่ะมาฟังอุ๋งอิ๋งรับบัดนี้พี่น้องเทื่อแรกเด้นี่เทื่อแรกเด้บัดนี้เอา
โอ้หาคู่ได้ละบันหาคู่ได้แล้ว
โอละนอ
เอายูโรฟอนใส่เอื่อยน้ำมาที่นี่ลูก
เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
ถอยไม่พอเขาถอยมาเบิ่งลูกฟอนใส่กัน
พระพุทธอยู่หลังพระธรรมอยู่หน้าผู้ขาอยู่กลางพระบางอยู่เก่าคุณพระอาจารย์เจ้าให้มาอยู่หัวใจ เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุ
อะไรล่ะบ่มีประเด็นได้ยินดอก
ซ้ำนี่ก็มวนแล้ว
ไม่ยังมัน
อีเวอร์ว่าบูไปรถมาสั่น
ก่อนรับก่อนรับเฮีย เอาเลย
ขออนุญาตนะคะเด้อวันนี้
ก่อนรถ
บู๊ย
เพิ่นว่าของเก่าบ่เหล่ามาเริ่ม
นี่อยากจ้างจริงซอยลาเด้อ
คุ้มให้ล่ำสู้พี่น้องฟัง
ละแม่นว่าเด้อชายละแม่นว่าเด้อชายสาธุเด้อข้าสิย่อมือไหว้คุณครูทุกอย่าง คุณอาจารย์ข้าสิยกใส่เก่าถวายไว้ใส่หัว นามวารัตนาพรได้มาลำในงานค่ำคืนวันนี้ คุณผู้เข้าขันเอาทุกทีธรณีหนักน้ำให้ไต่ใส่กัน คุณทุกท่านให้มาซอยมาชูให้มาดูมาลำซอยลำหรือก่อนก่อนลำใดอย่าลงไปทางอื่น ก่อนลำใดอย่าลงไปทางอื่นแล้วเมื่อคืนสอดแจงอย่ามีลาท่าถอยท่าถอยอย่ามีลาท่าถอย เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยก
จับทางจับทาง
โยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วจะถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้อง ไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ให้เศร้ามองพี่สิพาไปเที่ยวหักน้องคนเดียวพาเที่ยวใส่ก็ได้ในใจอายแม่นนะนะนานนในละนั่นในนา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 ละนอนในนานาพี่ขอสัญญาหักจริงแท้พี่ขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริง แท้ โอ้พอถือว่า <laughs> ขอบพระคุณค่ะ
มา อุ๋งอิงอุ๋งอิง เดี๋ยวนี่มีรุ่นพี่นี่รุ่นพี่ลี่อยู่นี่ผู้หนึง